สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมนะครับต้นไม้นะครับมีอาการที่เป็นโรคที่เกิดนะในหน้าฝนนะครับต้นไม้มีอาการ เหี่ยวเฉานะฮะแล้วก็ ตายนะครับเหลืองนะฮะแล้วก็ไม่แตก ใบไม่แตกยอดนะครับนี่นะครับอย่างต้นขนุน ต้นนี้นะครับมีอาการใบเหลืองนะฮะแล้วก็ไม่เจริญเติบโตนะครับ เป็นมาประมาณ1เดือนนะครับ บุ้งนะฮะมีอาการใบหงิก นะครับ แล้วก็ โหระพานะฮะก็ใบร่วงใบหงิกนะครับไม่เจริญเติบโตนะครับ โหระพานี่น่าจะอาการหนักสุดนะฮะแครอทนะครับ ที่เป็นหัวที่ปักนะครับไม่ขึ้นนะฮะตาย ตอนนี้ก็เน่าไปแล้วนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ก็ มีอาการแตกใบช้านะฮะ กล้วยไม้นะฮะอันนี้ที่ว่าได้นำไปแช่ในน้ำ ผสมน้ำจุลินทรีย์นะครับ PM ก็ตอนนี้ยังไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับวันนี้เรามาแนะนำนะฮะสารเคมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นของบริษัทโซตัสนะครับ สารเคมีนี้นะครับ เป็นสารเคมีกำจัดเชื้อรานะฮะ เทอร่าคอ ซูเปอร์เอ็กนะครับอันนี้เขาก็มีวิธีใช้ระบุไว้นะครับอย่างชัดเจนนะครับ ก็ ลองนำมาผสมน้ำ20 ลิตรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสาธิตนะครับ การนำ ใส่กระบอกฉีดนะครับ เพื่อทดลองดูเบื้องต้นก่อนนะครับสารเคมีตัวนี้สามารถกำจัดเชื้อราได้หลายชนิดนะครับ ใช้กับ ต้นมะเขือเทศที่มีอาการ เรียกว่าเป็นโรคเหี่ยวนะฮะ ก็ใช้ สารเคมีตัวนี้ช่วยได้นะครับ เราจะมาทดลองกับ ต้นไม้ที่มีอาการ ลักษณะการเกิดเชื้อราดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองกัน นำสารเคมีนะครับ ใส่ในขวดกระบอกอัดแรงดันนะฮะ กระบอกนี้มีความจุ 1.5 ลิตรนะครับ ใส่ เตอร์คอนะครับ ลงไปนะครับ2ฝานะครับ หรือถ้าท่าน มีเครื่อง พ่นยานะครับก็ใส่ไปประมาณ4ฝา นะฮะ 4-5 ฝาก็ได้นะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ 4-5 ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวนี้เราทดลองดู2ฝากันนะครับ น้ำ 1.5 ลิตรนะครับ เป็นอัตราส่วนที่ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับ ทดลองนำไป ฉีดพ่นกันดูนะครับ ฉีดพ่น เน้นลงดินนะครับให้ต้นพืช ดูดซึมนะครับ ทำเฉพาะในช่วงเวลากลางวัน นะฮะ ที่มีแสงแดดนะครับ สารเคมีตัวนี้นะครับ จะกำจัดเชื้อราได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะฮะแต่ว่าต้องทำการฉีดพ่นซ้ำ ในระยะ 14 วันนะครับอีก1ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูนะครับว่า สารเคมีตัวนี้จะสามารถ ช่วย ป้องกันนะฮะ การเกิดเชื้อรานะครับ หรือบางท่านนะครับอาจจะ เอาสารเคมีตัวนี้นะครับ ผสมเอานำเมล็ดนะครับไปคลุก ในสารเคมีที่สารเคมีตัวนี้นะครับที่เจือจาง โดย น้ำแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำไปปลูกนะฮะหรือ ราด ก้นหลุมนะครับก่อนที่เราจะนำ เมล็ดพันธุ์พืช หรือต้นพืชต้นนั้นครับลงปลูกนะครับก็จะช่วย ป้องกันนะฮะเชื้อราที่เกิดขึ้น ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับหน้าฝน เชื้อรากับต้นพืชนี่เรียกว่าแทบจะเป็นของคู่กันเลยทีเดียวนะครับ เราจะมาดูอาการ ใบด่างนะฮะใบด่างของผักบุ้งนะก็เกิดจากเชื้อราเหมือนกันนะครับใบด่างด่างขาวนะครับ ใบด่างใบหงิกนะฮะเกิดจากเชื้อราในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ มักจะเกิด โรคที่มากับพืชได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ แครอทนี่ก็ ไม่ขึ้นนะครับเน่าไปเองนะครับ อัตราส่วนที่สาธิตนี่เป็นอัตราส่วนที่เข้มข้นเลยนะครับ ใช้ได้กับทั้ง ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผลนะครับ หลายท่านนะครับถ้าเกิด ที่เคยปลูกมะเขือเทศนะครับเจอการโรคเหี่ยวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือโปรนะครับ ถ้าท่านประสบปัญหาแบบนี้นะฮะก็ลองใช้สารเคมีตัวนี้ดูก็ได้นะครับหรือ ท่านที่ ทำเกษตรอินทรีย์นะฮะ ก็อาจจะทราบวิธีการ ดีอยู่แล้วนะครับ ว่าท่านต้องใช้ อาจจะเป็นน้ำปูนขาวนะฮะ ปูนขาวหรือว่า เป็นรอยแผลอะไรเงี้ยบางท่านก็อาจจะใช้เป็นปูนแดงนะครับ ทาตรงรอยแผลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ ก็แล้วแต่นะหลายท่านมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ว่าผมเลือกหนึ่งในวิธีนะครับที่ โอเคละครับ สารเคมีอาจจะเป็นอันตราย แต่ว่าผมว่า ส่วนหนึ่งมันก็น่าจะ ได้ผลดี อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องอัตราส่วนผสมอะไรก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะ ปูนขาวนะครับ อาจจะใช้ในกรณีที่ ต้นพืชนั้นนะครับ ยัง ไม่เป็นโรคนะฮะหรือเป็นโรคน้อยๆนะฮะถ้าเพิ่งเริ่มเป็น แต่ตอนนี้นะครับ ในส่วนของผมเนี่ยนะฮะมัน เป็นอาการที่ค่อนข้างหนักนะฮะกล้วยไม้นี่ก็เรียกว่า นำไปแช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะครับ ก็ เริ่มเขียวนะฮะเริ่มเขียวเริ่มมีการแตกยอดนะฮะขึ้นมานะครับ มีใบมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ว่าการพ่นสาร ป้องกันเชื้อรานะฮะ และรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับ กล้วยไม้นี่ก็เป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราเพราะว่า บางทีฝนตกนะฮะหน้าฝนเนี่ยนะครับ เขา ได้รับน้ำนะฮะซึ่งจริงเราไม่ควรรดน้ำในตอนกลางคืนนะครับ แต่ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องพ่นสารเคมีไว้นะครับ วันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ